สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนสีไฟหน้าจอนะครับของ Icom D หนึ่ง หนึ่ง นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Icom D หนึ่ง หนึ่ง หรือ D สิบเอ็ด นั่นเองนะครับอ่ะวิธีเปลี่ยนสีไฟก็ไม่ยากนะครับอ่ะให้ทำแบบนี้นะครับวิธีเปลี่ยนสีไฟนะครับ กดเมนูนะครับเมนู
Menu.
ไปเมนูที่ ยี่สิบ ครับกดลูกศรขึ้นนะครับ อันนี้มันเมนูที่
Home.
เจ็ด กดลูกศรขึ้นไปยี่สิบ
Banner river trans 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 on check nation scan display color.
ครับ อ่าเมนูนี้เลยนะครับ เมนูนี้เลยอ้าวเราก็เปลี่ยนสีเลยครับอ้าวอันนี้มันเป็นอ่าสีฟ้านะครับ กดเมนูครับเนี่ยสีฟ้านะครับ
Set.
กดขึ้นมามันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูปุ๊บ
Blue. Ocean.
อ่าก็จะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับอ่าอ่าเลือกสีอีกกดอ่า
Exit. Menu. Set.
เอาเป็นอ่านี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับเนี่ยครับสีส้มกดเมนูยืนยันปุ๊บเห็นไหมครับ
Orange. Ocean. Exit.
อ่าอันนี้มันมีอยู่ สาม สีนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มนะครับ วิธีเปลี่ยนสีไฟหน้าจอของ Icom D หนึ่ง หนึ่ง นะครับอ่ะลองมาทำดูนะครับลองมาทำดูชอบสีไหนก็ใส่ไปสีนั้นเลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ